ข่าวด่วนประเด็นร้อนในช่วงเย็นนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เรามาคุยกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้น จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You ครับผม ตอนนี้ก็มี PROMOTION ตัวใหม่ล่าสุดนะ แนะนำเพื่อนหนึ่งคนรับ ห้าสิบ เหรียญ แนะนำเพื่อน สิบ คนรับ ห้าร้อย เหรียญ ใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ forex for you dot com ครับนักลงทุนครับ XM นะครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับผม ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์แน่นอนนะครับ เฉพาะลูกค้าใหม่แล้วก็อย่าลืมนะว่า XM ยังคงมี PROMOTION ประจำเดือน ให้นักลงทุนคนไหนที่สนใจได้เข้าไปเลือกชมด้วยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กซ์ เอ็ม ดอท คอม ครับ ล่าสุดแล้ว Eightcap กับฟีเจอร์ใหม่สุดล้ำ เอ ไอ Economic Calendar ปฏิทินเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ เอ ไอ ตัวอย่างฟังก์ชันเด่นๆที่ผมเองก็ชอบมากเลยก็คือฟังก์ชันที่บอกผลกระทบของข่าวที่มีต่อตลาด ไม่ว่าจะเป็นข่าวแรงข่าวปานกลางหรือว่าข่าวน้อย ข่าวไหนแรง คือเราเนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะครับ Eightcap ยังโดดเด่นด้วยค่าสเปรดทองคำที่ต่ำที่สุดเฉลี่ยเพียงแค่ สิบสอง จุด สายเทรดทองคำต้อง Eightcap เท่านั้น แพลตฟอร์มการเทรดก็สะดวกมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ สามารถเทรดบน TradingView ได้ด้วยนะครับ ใครก็ตามที่อยากจะสนับสนุนครูเปานะครับนักทุนตอนนี้ครูเปาก็มีห้อง Signal แล้วนะครับ เน้นการเทรดทองคำสกุลเงินหลักเป็นหลักเลยนะฮะ ใครที่สนใจสามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เจ เจ Go Signal สอง นะครับ และภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือภาพของประวัติการเทรดประจำเดือนมกราคมของเราครับ สภาทองคำโลกเปิดเผยรายตลาดทองคำจีนพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศจีนนั้นนำเข้าทองคำจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม ตัน เพิ่มขึ้น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า ถือว่าเป็นการนำเข้าทองคำในปริมาณที่มากที่สุดเลยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ปัจจัยหลักก็มาจากความต้องการทองคำในจีนที่ปรับตัวสูงขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยการปิดเมืองในช่วงครึ่งแรกของปีที่ผ่านมาเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลให้ความต้องการและก็การนำเข้าทองคำปรับตัวลดลงในประเทศจีนนะครับ แต่ว่าหลังจากที่รัฐบาลจีนได้มีการประกาศผ่อนคลายมาตรการควบคุมที่เข้มงวด ประกอบกับราคาทองคำในประเทศที่พุ่งสูงขึ้นในรอบหลายปี จึงผลักดันให้การนำเข้าในช่วงครึ่งหลังปี หกสิบห้า นั้นปรับตัวสูงขึ้นครับ ในขณะที่เดือนมกราคมนะครับหลังจากเศรษฐกิจจีนเริ่มกลับมาฟื้นตัวจากการเปิดประเทศครั้งแรกในรอบ สาม ปี ได้ทำให้ปริมาณการนำเข้าของจีนยังคงเพิ่มขึ้นสูงไปอีก ซึ่งจากข้อมูลของ China Gold Association พบว่าในช่วง สิบห้า วันของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จนถึงช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยนะครับ การบริโภคทองคำในจีนเพิ่มขึ้นราว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน นอกจากนี้ยังพบว่ามีการถอนทองคำออกจากตลาดค้าทองคำเซี่ยงไฮ้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตันในเดือนมกราคมปีนี้ ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากวันหยุดยาวในช่วงตรุษจีนทางด้านของราคาทองคำสปอตหยวนจีนนะครับพุ่งขึ้นสูงสุดเลยในเดือนมีนาคมปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย หยวนต่อออนซ์ ก่อนจะร่วงลงราวนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง หยวนต่อออนซ์ในเดือนกรกฎาคมปีที่ผ่านมา จากนั้นก็ย้อนกลับขึ้นไปอีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ระดับ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวนต่อออนซ์ในเดือนมกราคมปีนี้ทางด้านของธนาคารกลางของสาธารณรัฐประชาชนจีนหรือว่า พี บี โอ ซี นะครับประกาศเพิ่มทองคำสำรองในเดือนมกราคมปีนี้อีก สิบห้า ตัน เป็นเดือนที่สามติดต่อกันนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาที่ พี บี โอ ซี เริ่มมีการซื้อทองคำเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบแปด เดือน ส่งผลให้ปัจจุบันนะครับมีปริมาณทองคำสำรองของจีนเนี่ยอยู่ที่ สองพันยี่สิบห้า ตัน คิดเป็นสัดส่วน สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทุนสำรองทางการเงินทั้งหมดของจีนครับทุกท่านนี่เป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ